ให้มันหล่ามันลอย เป็นสาวจนเฒ่าบ่มีไผเอาเป็นเมีย ผู้บ่าวสำน้อยมาเฟีย มาเฟียมาหาเลี้ยวเขาก็หนีโอ้ยสังขารผู้เฒ่าบ่คือเก่าคือเดิม โอ้ยกูมาศูนย์แท้มันบ่เบิ่งผู้เฒ่าก็ได้ขับรถขับล่านี่ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อย่ำได้เนาะมันสิมาพัฒนา โอ้ยมาเหลียเจคักแท้ น้ำกับว่าไหลบาทเนี่ยจะล้างตัวจังไหนบาทเนี่ยโอ้ยกูมาเหลียใจแท้กูมาเหลียใจแท้ โอ้ยย่ำได้สิได้เรียกตั้งเนาะนายกอบตนี่เนาะนั่นได้เรียกตั้งนั่นได้ใช้สิทธิ์เรียกคนดีเข้าสภาเรียกคนกล้ามาเฮ็ดงานโอ้ยน้ำก็บ่ได้ไฟก็บ่สว่าง บอกยายนี่
อีกไม่นานเกินรอค่ะคุณยาย คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต ห้าพันสามร้อย แห่งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาโดยเริ่มดำเนินการดังนี้กระทรวงมหาดไทยเตรียมพร้อมด้านงบประมาณจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยากำหนดรายการค่าใช้จ่ายการเลือกตั้งไว้ในข้อบัญญัติรวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมสำหรับการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งออกระเบียบและประกาศกกต.เรื่องสรรหากกต.ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครบทุกแห่งระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กกต.จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นส่วนช่วงวันเลือกตั้งอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาจะพิจารณาในลำดับต่อไป
ตามที่คณะรัฐมนตรีได้ประกาศเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเภทขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในภาพรวมการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งของจังหวัดมหาสารคามซึ่งเราจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอบต.ที่จะเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามแห่งกระจายไปอยู่ทั้ง สิบสาม อำเภอของพวกเราหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วในลำดับต่อไปตามพระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กำหนดว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบประกาศให้มีการเลือกตั้งแล้วแจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อกำหนดประกาศกำหนดวันให้มีการเลือกตั้งซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ได้กำหนดวันที่จะประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับก็ให้พวกเราติดตามอีกครั้งหนึ่งซึ่งในห้วงระยะเวลาตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอประกาศให้มีการเห็นชอบคาดว่าการเลือกตั้งจะอยู่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมปลายปีนี้ครับผมมีสิทธิ์มีเสียงไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันครับ